และท่านผู้ฟัง รายการกล้าคิดกล้าเปลี่ยนการศึกษาไทย มาพบกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเช่นเคย ผู้ชมมีทั้งทาง ASTV New One และก็ทาง Visu FM ซึ่งถ่ายทอดพร้อมๆกัน วันนี้เรามาพบกับ อาจารย์ ที่ผมเคารพคนหนึ่งเป็นคนที่กล้าคิดกล้าเปลี่ยน นะการศึกษาไทย โดยไม่ใช่เป็นนักทฤษฎีเพียงอย่างเดียวแต่ได้ลงมือปฏิบัติด้วยรองศาสตราจารย์ดร.เกียรติวรรณ อมาตยกุล
รองศาสตราจารย์ดร.เกียรติวรรณ อมาตยกุล จบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนไปศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา จนจบปริญญาเอกจากฟลอริดาสเตทยูนิเวอร์ซิตี้สาขาการศึกษาผู้ใหญ่ ท่านเป็นทั้งนักจิตวิทยา นักกีฬา นักบริหาร และนักเขียน ปัจจุบันท่านเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชา การศึกษานอกระบบโรงเรียน ภาควิชานโยบายการจัดการ และความเป็นผู้นำทางการศึกษา คณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนอมาตยกุล โรงเรียนทางเลือกในแนวนีโอฮิวแมนิสต์
ที่จริงถ้าเราพูดถึงระบบการศึกษาไทยนะครับ ผมคิดว่า จริง ๆ แล้วมันก็มีข้อดีเยอะเหมือนกันนะครับ มีข้อดีค่อนข้างเยอะ อันนี้ถ้าย้อนอยากย้อนกลับตัวเองไปสมัยเมื่อเป็นเด็กๆกันนะครับ
ใช่เพราะเราก็เคยถูกกล่าวว่าอ้าวถ้าระบบการศึกษาไม่ดีแล้วคนอย่างดร.เกียรติวรรณ
จะรอดไหม
คนอย่างพิภพธงชัยมาได้ยังไง
<laughs> ผมก็มีข้อดีนะครับ มีหลาย ๆ อย่างที่มีส่วนดี อย่างผมขออนุญาตเล่าประสบการณ์ของตัวเอง
ครับ
ผมจบมาจากโรงเรียนสาธิตจุฬาเป็นโรงเรียนแนวใหม่เลยนะครับ ที่แนวคิดอะไรใหม่ ๆ คนก็จะบอกว่าเด็กสาธิตแปลกนะฮะเด็กสาธิตแปลก ผมเชื่อว่าไม่คุณพิภพหรือตัวผมเองก็มีประสบการณ์คล้าย ๆ กันนะครับ ว่า ข้อดีๆนะครับ บางทีเรารักอาจารย์บางท่านนะอยากเรียนกับท่านโอ้โหวันไหนไม่เจอท่านไม่ได้เรียนวิชานี้เรารู้สึก
ผมเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติของเด็กๆเลยนะฮะเด็กจะมีความประทับใจ
โอ้โห ใช่ครับ กับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ
ในครูบาอาจารย์บางคน
ครับ
แล้วความประทับใจนั้นก็ทำให้สู่บางวิชา
บางวิชาด้วย ฮะ
ทำให้วิชาที่ตัวเองไม่ชอบเนี่ยชอบขึ้นมา
ฮะ ฮะ ใช่ใช่ครับ แต่เราก็ต้องยอมรับว่าก็มีอีกหลาย ๆ ส่วนที่เราไม่ชอบไอ้ที่โรงเรียนนะที่ไม่ชอบโรงเรียน อย่างในภาษาอังกฤษนะครับ สะกด Apple
อืม
บังเอิญผมสะกดผิดป .6 นะครับ APLE
อืมอืม
คุณครูที่รักผมเยอะๆนะครับก็เรียกมาหน้าชั้นคุณพิภพว่าเรียกมาหน้าชั้นนี่จะทำอะไรครับ
จะมี
ให้รางวัลไหมฮะ
อ่า
โอ้โหกว่าจะสะกดแอปเปิลได้
ใช่ใช่
มันผิดไปนิดเดียวนะเราก็นึกว่าได้รางวัลไปถึงเกียรติวรรณ
อ่า หยิกเลย
สะกดถูกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งซึ่งถ้าเรามองกันตรงๆอาจารย์ก็รักผมนะครับ อยากให้เก่งอยากให้ดีแต่ใช้วิธีการอีกแบบหนึ่งที่ทำให้เราไม่มีความสุขผมว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่มีความสุขแต่ถ้ารวมแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าเด็กแทบทุกคนเหมือนกัน รอวันเสาร์อาทิตย์ รอวันหยุดมากกว่าวัน มาเรียน
มาเรียน
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับผมคิดสิ่งต่างๆเหล่านี้มาตั้งแต่แรกแล้ว เรียนจาก
นี่เป็น
แต่ไม่ได้ทุกคนนะครับอาจารย์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคน
ใช่ใช่
แต่ท่านรักท่านปรารถนาดีแต่กระบวนการที่ใช้
ในการ
เราใช้เรียกว่า negative เราเรียกใช้ด้านลบมันนะครับด้านลบ IQ อาจจะดีแต่เรื่อง
อืม อืม
EQ อาจจะมีปัญหา
อาจารย์ลงเริ่มกล่าวนำหน่อยได้ไหมว่าสภาพทั่วๆไปของเด็กปัจจุบันเป็นยังไง
นะครับที่โรงเรียนเนี่ยนะครับออกไปไม่ถึง200 เมตร
อืม
หน้าปากซอยโรงเรียน ร้านเหล้าปั่น ข้างหลังโรงเรียนอีก100 เมตร อีกร้านหนึ่ง
อืม
เด็กปัจจุบันส่วนใหญ่มากเยอะแยะไปเลยนะครับที่ เมื่อกี้เราพูดข้อดีๆแล้วนะครับข้อเสียๆมันก็มีเนี่ยเด็ก ใช้ชีวิตอยู่เนี้ยเด็กมหาวิทยาลัยเด็ก
ข้อเสียคือสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ที่นำพาเด็กให้ไปทำสัมผัสกับสิ่งที่เลว
ครับ ด้วย ครับ แต่ถ้าเด็กที่ดีมีความภาคภูมิใจในตัวเองเขาอาจจะไม่อยากไปคราวนี้ปัญหาเรามีเยอะแยะมากเด็กที่ติดเกม ติดจังฟู้ดอาหารขยะนะครับติดอาหารขยะ
ๆครับ
แล้วก็เด็กก้าวร้าวรุนแรงนะครับ แล้วก็ใช้เงินซื้อความสุข นะครับใช้เงินความสุข คิดถึงแต่ตัวเองไม่คิดถึงสังคมไม่อะไรนะเยอะแยะมากไม่คิดถึงพ่อแม่ไม่ใช้
อ่า
วันวันหนึ่ง เนี่ยท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเนี่ยเยอะแยะมาก
อาจารย์เคยสังเกตแล้วว่าปัญหาเด็กยากจนกับเด็กชนชั้นกลางมีความแตกต่างกันไหม
ครับ คือผมอยากยกตัวอย่างจากที่โรงเรียนเราเนี่ยนะครับ
อ่า
มันจะมีเด็กครบทุกอย่างที่คุณพิภพได้เล่าเลยครับเพราะที่นี่เราเก็บค่าโรงเรียนระดับ
อ่า
C ลบ มีตั้งแต่คนชั้น
คือต่ำต่ำมาก
C ลบก็คือ C ระดับกลางใช่ไหมครับ C ลบก็คือต่ำ
อืม
ทุกคนที่นี่เท่าเทียมกัน ก็จะมีตั้งแต่เด็กที่ฐานะดีจนกระทั่งฐานะที่ค่อนข้างแย่นะค่อนข้าง
เรียกว่าเดินมาเรียน
เขาก็ต้องเจอรวมกันถ้ามาเรียนที่นี่แล้วแต่ที่นี่คนไม่ค่อยรู้จักเลยครับว่าเป็นแนวคิด Neo Humanist รู้จักโรงเรียนปราบเซียน
อืมเหรอฮะ
ปราบเซียน <laughs> หมายถึงว่าเด็กที่ไม่อยากโรงเรียนไปโรงเรียนมาหลายๆโรงเรียนแล้วพอเข้ามาที่นี่แล้วเขาก็ มีความสุขกันนะครับ
คือจะกลับกันเหมือนที่อาจารย์พูดตอนต้นว่าเราจะเจอเด็กที่เหมือนแม้แต่โรงเรียนสาธิต
ครับ ครับ ครับ
ว่าอยากจะให้ถึงวันเสาร์อาทิตย์โดยเร็ว
ฮะ
วันธรรมดาไม่อยากมาเรียนแต่ที่นี่กลับกัน
ครับ ที่นี่ส่วนใหญ่แล้ว อยากมาโรงเรียนเสาร์อาทิตย์ก็มา
แม้แต่เสาร์อาทิตย์ก็ยังอยากมา
เสาร์อาทิตย์ไม่สบายก็ยังอยากมาส่วนใหญ่นะครับอาจจะมีบ้างเล็กน้อยจะอยู่ถึงเย็นๆฮะเด็กอยู่เย็นค่ำแต่
ครับ อาจารย์พูดเปรียบเทียบเลยได้ไหมว่าระบบโรงเรียนทั่วๆไปเนี่ยเขาทำแบบไหนเป็นประเด็นและอาจารย์ทำตรงข้ามยังไง
ครับ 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 ฮะ
คือการแก้ไขปัญหาเด็กที่อาจารย์พูดมาตอนต้น
ครับ คือ ถ้าในรูปธรรมเนี่ยนะครับผมคิดว่าโรงเรียนทั่วๆไปที่ทำเนี่ย ไม่ได้สนใจเรื่องความภาคภูมิใจในตัวเองของเด็ก
นี่เป็นสิ่งแรก
สิ่งและสิ่งที่สำคัญตั้งสิ่งแรกจนสิ่งสุดท้ายอยู่ในสิ่งเหล่านี้นะครับไม่เขาไม่เกิดความภาคภูมิใจ
ที่
เขาก็ถึงต้องไปร้านเกม
นี่คือวิธีการแก้ไขของอาจารย์
ใช่ฮะ
อาจารย์อาจจะไปยุ่งกับครอบครัวได้ไม่ 100% อาจารย์ก็มาจัดการกับเด็ก
ไม่ 100% กับเด็ก
อาจารย์ลองเล่าให้ฟังนี้อาจารย์แก้ไขยังไงเมื่อกี้เราพูดถึงปัญหาเด็ก
ๆครับปัญหาที่เด็กมีเยอะแยะนะครับเด็กก้าวร้าวรุนแรงอะไรต่างๆเนี่ย ที่จริง เรื่องที่ผมเขียนมาหนังสือเล่มแรกที่เขียนเลยนะ
ครับ
ก็เรื่องนี้เรื่องเดียวกันเรื่องฉันเนี่ยนะครับเรื่องแรกเลยที่เขียน
ครับ
แล้วเรื่องสุดท้าย ก็เรื่อง Super Change
ครับ
แต่เป็นเรื่องเดียวกันครับ ว่าถ้าโรงเรียนหรือที่บ้านทำให้เด็กเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองแล้ว
ครับ
ทุกอย่างจะจบหมด ทุกอย่างจะ ปัญหาต่างๆจะหมดไปอันที่หนึ่ง
อันนี้คือเห็นตรงกันนะว่าปัญหาการปฏิรูปการศึกษาก็คือการต้องเปลี่ยนครูให้ได้
ครับ ไม่เกี่ยวกับเงิน เปลี่ยนครูเปลี่ยนทัศนคติของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสำคัญนะครับฉะนั้นครูก็ต้องเหมือนกับเป็นไมเคิลแจ็คสัน
ทำไมโง่เหมือนควาย
โอ้โหควายนี่แหละครับตัวสำคัญเลย
ที่ผมสนใจตรงนี้
ต้องให้สนุกกว่าข้างนอก
อาจารย์ไม่ได้เปลี่ยนหลักสูตรเลยใช้หลักสูตรของกระทรวง
ไม่ได้เปลี่ยนหลักสูตร ครับทุกอย่างเหมือนกันครับ
นะทุกอย่าง แต่สิ่งที่อาจารย์เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนวิธีคิดของครู
แนวคิด ครับออกนอกกรอบ
และการปฏิบัติของครู
ครับ
ที่สอนหนังสือเด็กให้เด็กเป็นศูนย์กลางจริงๆ
ให้เด็กเป็นส่วนกลางจริงๆให้เขามีความสุขฉะนั้นทุกอย่างที่นี่ต้องให้ง่ายที่สุด เมื่อเราพูดถึงประเด็นนี้ ทำให้เราจะปฏิรูปการศึกษาหรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยแนวคิดเหล่านี้เราคงพบว่าหรือเพื่อนๆเราก็มีนะครับเด็กที่มีปัญหาในปัจจุบันนี้เยอะแยะมากเลย
อาจารย์ทำอะไรกับเขา
โอ้เราทำหลายหลายอย่างนะฮะ
ครับ
หลายอย่าง ผมคิดว่าปฏิรูปการศึกษาเนี่ย ต้องล้างสิ่งเหล่านี้ก่อน แล้วคราวนี้เรามาคุยสาเหตุว่าทำไงเขาถึงเป็นอย่างนั้นลบมันนะครับเด็กที่ลบ
ครับ
ที่ลบเนี่ยสาเหตุสำคัญซึ่งถ้าครูเปลี่ยนวิธีการสอนเงินไม่ต้องใช้หรอกปฏิรูปการศึกษาใช้น้อยมาก
อันนี้คือเห็นตรงกันนะว่าปัญหาการปฏิรูปการศึกษาก็คือการต้องเปลี่ยนครูให้ได้
อันที่หนึ่ง ครับ ไม่เกี่ยวกับเงิน เปลี่ยนครูเปลี่ยนทัศนคติของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสำคัญนะครับ อันดับที่หนึ่ง ที่โรงเรียนได้ใช้เวลา 8 ปี ในการ ล้างจะเรียกว่าล้างสมองก็ได้นะครับเปลี่ยนทัศนคติให้คิดนอกกรอบของครู เขาบอกปัญหาที่มีมากที่สุด ที่ทำให้คนเราเนี่ยขาดความภาคภูมิใจในตัวเองรู้สึกลบกับตัวเองกับสังคม คือวิธีการสอนชนิดหนึ่งซึ่งคนไทย 80-90% ใช้ การเปรียบเทียบครับ
อืมครับ
การเปรียบเทียบเช่นน้องคนนี้เก่งกว่าน้องคนนั้นคนนี้สวยกว่าคนนั้นคนนั้นดีกว่าคนนี้
เก่งสู้เด็กข้างบ้านไม่ได้
สู้ไม่ได้เนี่ยนะครับนี่คือปัญหาที่
นะ
ยิ่งใหญ่ที่สุดและคนไทยใช้เยอะที่สุดเลย เด็กที่ถูกเติบโตมาด้วยการเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกลายเป็นเด็กที่
แล้วพอมาเข้าโรงเรียนครูก็เปรียบเทียบอีก
โอ้โหเบิ้ลสองต่อใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเปรียบเทียบทำไมโง่เหมือนควาย
โอ้โหควายนี่แหละครับตัวสำคัญเลยเพราะเขาคิดว่าตัวเองเป็นควายเมื่อไหร่แล้ว
ทำ
ก็ไถนาได้อย่างเดียวทำอะไรก็ไม่ได้
อืม
แต่หารู้ไหมว่าควาย เกิดมาจากพ่อแม่คุณครูใส่ข้อมูลเข้าไปในจิตลึกๆจิตใต้สำนึกเราเรียกว่าจิตใต้สำนึกข้อมูลที่ใส่ไว้และจิตใต้สำนึกมันเก็บข้อมูลไว้ ตั้งแต่วัยต้นของชีวิต แล้วคนเราเก็บข้อมูลดีที่สุดคือช่วงวัยต้นๆของชีวิต
ครับ
ฉะนั้นที่โรงเรียนนี้จะไม่มีคำพูดด้านลบ โง่เซ่อเด๋อเปิ่นเชอะ
นี่เป็นอันแรกที่อาจารย์เปลี่ยน
หัวใจสำคัญ
นะเปลี่ยนครู
ครับ เปลี่ยนครู
เปลี่ยนคนทำงานทั้งหมดไม่แม้แต่ไม่ใช่ครู
ฮ่าฮ่า ครับทุกคนต้องอบรมเหมือนกันหมดทุกคนเท่ากันหมดที่นี่แม่บ้านครับ
ทุกคนเป็นแม่บ้านเป็น คนทำกับข้าว
คนรถทุกคนครับ
จะต้องเปลี่ยนทัศนคติหมดอาจารย์เปลี่ยนยังไงตรงนี้ผมสนใจ
เปลี่ยนทัศนคติ
<laughs> บอกใช้เวลา8 ปี
ครับ8 ปีในการไม่ใช้คำพูดอันนี้เปรียบเทียบยิ่งหนักกว่าคำพูดด้านลบนะฮะ
ครับ
นั่นคือข้อที่2ที่ทำให้คนเป็นขาดความภาคภูมิใจในตัวเอง
ครับ
ที่นี่เรา ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียงทุกอย่างประหยัดเรียบง่าย เราให้เจ้าหน้าที่และลูกเจ้าหน้าที่ทุกคนเรียน ฟรี
เรียนฟรีที่นี่หมดเลย
เรียนฟรีที่นี่ฉะนั้น คุณพ่อคุณแม่เจ้าหน้าที่นี่ก็ต้องถือว่าเป็นครูด้วยคนหนึ่ง เราก็ต้องอบรมสิ่งเหล่านี้ด้วย สิ่งเหล่านี้เราต้องอธิบายตอนปฐมนิเทศ
อันนี้ก็คือเปลี่ยนเรื่องทัศนคติเป็นลบ
ทัศนคติ
ต่อคนอื่นและต่อตัวเอง
ใช่ใช่
ครับ
ซึ่งเราก็จะไม่ใช้คำพูด ด้านลบต่างๆนะโง่เซ่อเด๋อเปิ่นเชยไม่ได้เรียกไม่ได้ควายอย่างเงี้ยไม่มีอันนี้เราเรียกว่าการศึกษานี้เขาเรียกว่า negative perfection ใช้วิธีลบในการให้คนประสบความสำเร็จ
ซึ่งอาจารย์บอกว่าได้รับอิทธิพลมาจาก วิธีคิดที่บอกคนเนี่ยมีพัฒนาการแบบสัตว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นทฤษฎีของชาลส์ดาร์วิน
ก็ชาลส์ดาร์วินแล้วก็ซิกมันฟรอยด์รับต่อมา
รับต่อมา
ซึ่งสุดท้ายก็กลายเป็นทฤษฎีผู้เข้มแข็งเท่านั้นที่จะเป็นผู้ชนะ เป็นทุนนิยมปัจจุบัน ตอนไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกครับไปเรียน เรียกการศึกษานอกระบบโรงเรียน
อืม
การศึกษานอกระบบโรงเรียนอันนั้นชีวิตเริ่ม พลิกผันครับชีวิตพลิกผัน ไปเจอแนวคิดอันหนึ่งที่เขาเรียกว่า humanist มนุษย์นิยมชีวิตเริ่มเปลี่ยน
อืม
มนุษย์นิยมซึ่งปัจจุบันนี้ที่สำคัญคือเขาเน้นเรื่องผู้เรียนเป็น ศูนย์กลางใช่ไหมครับผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง แต่ปัจจุบันนี้เป็นคำที่สับสนที่สุดเลยในระบบการศึกษา ในปัจจุบันคือ เป็นผู้เรียนเป็นศูนย์กลางแล้วเลย
คือปล่อยเด็กเลย
ปล่อยเลยใครอยากจะทำอะไรก็โอ้โหทุกคนสับสนตีความไม่เหมือนกันหมดเลยแต่ที่จริงมันมาจากการศึกษานอกโรงเรียนในกลุ่มของฮิวแมนิสต์มันมีความหมายมีปรัชญาเฉพาะ
<laughs> ปล่อยเด็ก ครับ
ซึ่งก็คิดว่าเด็กทุกคนนี่มีความสำคัญ เห็นคุณค่าในตัวของเด็กฉะนั้นพูดง่ายๆผู้เรียนเป็นศูนย์กลางหมายความว่าถ้าสอนไม่รู้เรื่องสอนไม่เก่งความผิดของครูสอนไม่สนุกเด็กไม่เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองก็คือความผิดของครู
ครับ
ฉะนั้นโรงเรียนต้องทำให้เหมาะกับเด็ก
เด็ก
เหมาะกับเด็กฉะนั้นครูก็ต้องเหมือนกับเป็นไมเคิลแจ็กสันต้องมีการแสดงครับ
คือ ปัจจุบันเนี่ยเด็กต้องปรับตัวให้เข้ากับโรงเรียนในโรงเรียนทั่วๆไป
ใช่ ครับครับ
โรงเรียนก็มีโครงสร้างของตัวเองและเด็กมาถึงก้าวก็ต้องปรับตัวแต่ความคิดของอาจารย์ก็คือโรงเรียนต้องปรับตัวให้เหมาะกับเด็ก
ฮ่าฮ่า ฮ่า ครับ ฮ่า ปรับให้ เหมาะกับเด็กนะครับ
ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าคำว่า humanist เนี่ย มีความเชื่อว่าเด็กเนี่ย อยากจะเป็นคนดีอยากจะอยู่ในสังคม
ใช่ครับเชื่อ
ไม่คิดอยากจะทำความเลว
จิตเดิมแท้เขาเป็นอย่างนั้น
จิตเดิมแท้ใช่ไหมฮะ
ฮะฮะ แต่สิ่งแวดล้อมทำให้เขาเปลี่ยนไป
แต่สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยทำให้เขากลายเป็นมีต่อต้านสังคมแสดงตัวเหมือนกับเป็น
ครับ
คนที่ปฏิเสธสังคม
ครับ
นะทั้งหมดไม่ใช่เป็นความผิดของเด็ก
ครับ ครับ
จะพูดอย่างนี้จะถูกว่าเป็นความผิดของสิ่งแวดล้อมความผิดของครูของพ่อแม่
ใช่ ครับ ทฤษฎีอันนี้เราเรียกว่ากลุ่มฮิวแมนิสต์หรือ neo humanist ก็ได้นะครับมนุษยนิยมแนวใหม่ ถ้าสัตว์เนี่ยอยู่อย่างชาญดาร์วินถูกต้อง นะครับเช่นเสือเนี่ยจ่าฝูงจะต้อง เข้มแข็งที่สุดใช่ไหมครับถึงจะเป็นจ่าฝูงได้
แล้วการเลือกคู่ครองก็เลือกที่เข้มแข็งที่สุด
เข้มแข็งที่สุด
ไม่ว่าสิงโตเสือเราดูใน
ตัวผู้ที่เข้มแข็ง
National Geographic ก็จะเห็น
ครับ ครับแล้วเสือก็ต้องกินกวางใช่ไหมครับถ้ากวางขาเจ็บอยู่เสือคงไม่เอาผ้าพลาสเตอร์
ไปรักษา
ไปรักษากินมันเป็น nature ของสัตว์แต่มนุษย์ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้ามือใครยาวสาวด้าวสาวเอาปัญหาต่างๆก็จะเกิดขึ้นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
ครับ
ซึ่งเขาคิดว่าถูกด้วยนะครับเพราะเขา
แล้วระบบการศึกษาทั้งระบบก็รับวิธีคิดแบบนี้มา
รับวิธีแบบนี้ใช่ครับนี่คือเราต้องล้างอันนี้
ใช้ ยกตัวอย่างง่ายๆหน่อยนะฮะว่าวิธีระบบการศึกษาของไทยหมายถึงโรงเรียนทั่วๆไปรับวิธีคิดของชาดาวินมาใช้เนี่ยยังไง
ฮะ ฮะ ชาลส์ดาร์วินมา ฮะ ก็คือถ้าเป็นมือนะครับผมขอแสดงภาพประกอบ
ครับครับ
มือขวาเป็นอย่างนี้โหรถเมล์
อืม อืม
นะครับ แล้วก็มือซ้าย หิ้วกระเป๋าอันนี้คือแนวคิด
ครับ
Humanist Neo Humanist หมายความมือขวาโหนรถเมล์หมายความว่าถ้าเราอยู่ในสังคมไหนก็ต้องมีคนที่เก่งกว่าเรามีประสบการณ์เราอายุมากกว่าเราให้เขาดึงเราไปด้วยผมขอตามไปด้วยแล้วกัน
อืม
ดึงแล้วมือซ้ายเราต้องดึงคนที่อ่อนแอกว่าอายุน้อยกว่าเราประสบการณ์น้อยกว่าเราไปด้วยอันนี้คือ Humanist แต่ถ้า Animal Psychology ที่ผมเล่ามาเมื่อกี้นี้จิตวิทยา สัตว์คล้ายๆของสัตว์มือขวาเป็นอย่างนี้ใครเก่งกว่าเราช่วยให้ดึงเราไปแต่เท้าซ้ายเราเหยียบคนที่อ่อนกว่า
เหยียบคนต่อไป
ครับสังคมเราเป็นแบบนี้ ฉะนั้นที่นี่เราก็จะเปลี่ยนแนวคิดจากอันนี้ ฉะนั้นที่นี่เราไม่เอาเด็กอ่อนออกนะครับที่นี่ไม่มีการเอาเด็กอ่อนไปยกครับ
คือเรายกตัวเองขึ้นมาขณะก็เหยียบคนอื่นแต่ถ้านีโอวินิสเนี่ยยกตัวเองขึ้นมา
ใช่ เราจะขึ้นด้วยแล้วก็ดึงคนอื่นไปด้วย
แล้วก็ดึงคนอื่นช่วยคนอื่นขึ้นมาด้วย
ครับ
ท่านผู้ชมครับเราคุยกับอาจารย์เกียรติวรรณ อมาตยกุลได้ความรู้เยอะ นะ เราพูดถึงเรื่อง ความกล้าคิดกล้าเปลี่ยนการศึกษาไทยแต่วันนี้ เราไม่ได้พูด น้ำหนักไปถึง รายละเอียดของโรงเรียนอมาตยกุลเราพูดถึงปัญหาเด็กปัจจุบันและแนวทางแก้ไข สุดท้ายทำไมต้องปฏิรูปการศึกษา แถมเรื่องปรัชญานีโอฮิวแมนิสต์นิดหน่อย ซึ่งคราวต่อไปเราจะพูดเรื่องนี้กันมากขึ้น นะว่านีโอฮิวแมนิสต์กับโรงเรียนอมาตยกุลในการปฏิบัติจริงเนี่ย ทำได้ยังไง ประสบความสำเร็จหรือมีปัญหาอุปสรรคอย่างไรบ้าง วันนี้ อยากจะขอ จบเฉพาะ ตอนแรก ในเรื่อง กล้าคิด กล้าเปลี่ยนการศึกษาไทย โดยเฉพาะตัว อาจารย์เกียรติวรรณ อมาตยกุล มองปัญหาเรื่องการศึกษา ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้เข้าใจพอเป็นสังเขป คราวต่อไปพบการปฏิบัติการจริงครับ Neo Humanist กับโรงเรียนอมาตยกุล วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนและลาอาจารย์เกียรติวรรณไปในช่วงนี้ด้วยเช่นกันครับสวัสดีครับ
คือทำยังไงให้เด็กลดเวลาในการเรียนให้เรียนน้อยที่สุด เขาเรียกว่า super learning คุณพิภพเคยมีบางสภาวะในใจไหมครับรู้สึกวันนี้มันโอ้โหเมื่อเวลาที่จะพูดหรือจะเขียนอะไรนี่มันไหลมากเลย
อันนี้หรือเปล่าที่อาจารย์บอกดนตรีมีส่วนในการปรับคลื่นสมอง
ใช่ เรามีคลื่นสมองที่ต่ำกว่านั้นอีกเขาเรียนรู้วิชาการก็ได้ใช่ไหมครับ เล่นกีฬาก็ได้ด้วย เล่นดนตรีก็ได้เพราะผู้ปกครองเห็นเอ้ยลูกฉันเรียนเก่งเมื่อก่อนไม่ได้เรื่องเลย มีกิจกรรมทำโยคะสมาธิเขาก็เปลี่ยน
แสดงว่าการเรียนเก่งของเด็กเนี่ย ที่บางทฤษฎีบอกว่าอยู่ที่ใยประสาท
ครับ
ที่เติบโต
ครับ
ก็มีส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่ง
เป็นส่วนหนึ่งอีกข้างหนึ่งไว้ที่หน้าอก หายใจเข้าออกลึกๆครับ